ยายเฮ็ดหยังกินยาย
กำลังคั่วปลาสิปิ้งนี่ล่ะพ่อใหญ่
ยายเอามันบ่ยาย
โอ้พ่อใหญ่อันนี้กินเนาะ มาสร้างขามพ่อใหญ่ ก็เอามันอยู่นี่แหละเนาะ ข่อยกำลังคั่วปลาอยู่นี่พ่อใหญ่
บ่เกี่ยวกับขั้วปลาหรอกยาย เอามันกับข้าวตามผู้ใหญ่มาก่อนผู้ใหญ่สิเปลี่ยนใจ
พ่อใหญ่อย่าเฝ้าไปพ่อใหญ่ สั่นข่อยเอาป่าให้พ่อใหญ่ไปปิ้งซะพ่อใหญ่ เดี๋ยวข่อยสิเฝ้าตามหลังพ่อใหญ่ไปเด้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ข่อยมาแล้วพ่อใหญ่ข่อยเฝ้าเนี่ยแล้วสิเอาหมองไหนพ่อใหญ่
เอาอยู่นี่ละยาย
โอ้ยเนาะ
เอานี่ หนึ่งมันยายผู้ใหญ่หนึ่งเรียบร้อยแล้วเอาไปกินเลย
เอามัน เอาหนึ่งมันติพ่อใหญ่
แม่นเลยยาย
โอ้ย ข่อยแสดงว่าข่อยเข้าใจผิดเนาะพ่อใหญ่ เอามันก็คือหนึ่งมัน